นี่คือม่อนพญานาค
หรือว่าวัดป่าพุทธชินวงศารามนะครับผมนะฮะ
อืมครับ
จังหวัดพะเยาเราเราผมกับอาจารย์เล่มาพา
สวยงาม
เอฟ ซี มาทัวร์รอบหนึ่งแล้ว
ครับ
อ่ารอบนี้เราก็เลยแบบกลับมาเพื่อจะถ่ายทำเพราะว่าอาจารย์บอกว่ามีอะไรน่าสนใจอยู่
อ๋อ
ครับใช่ครับ
พี่นาบอก
นะครับ
ข้างบนแบบพลังงานดีมากนะ
ใช่
ครับมัน
พอเข้ามาแล้วสถานที่แบบสะอาดสะอ้านแล้วมีความรู้สึกว่าเราไม่เคยเห็นที่เขาจัดสร้างพญานาค
ฮะ
ใหญ่มาก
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 น่าจะที่สุดแล้วมั้งครับถ้าเสร็จนี่คือน่าจะที่สุด
ถ้าในประเทศไทยนั่นที่เราเจอมาเนี่ยคือที่นี่ใหญ่ที่สุดแต่ว่าถ้ามองไปแบบเอาแบบน่าจะใหญ่ที่สุดในโลกไหมอาจารย์
น่าจะใช่ครับเพราะว่าโอบรอบเขาเนาะ
นี่ครับพี่ครับอันนี้
เนี่ยโอบรอบเขานะนี่หาง
เสียนอยู่นี่ตัวลำตัวลำตัวพาดไปนู่นนะครับแล้วก็ไปออกล้อมเขานี่มาโผล่ใน
อันนี้เสียน
อ้อมเลยคือ
หางอยู่นี่
อ่า
แบบนี้เลยทีแรกพอพอเลี้ยวรถเข้ามานึกว่าเป็นพญานาคสององค์อ๋อไม่ใช่
อืม
ครับอันนี้
นี่เป็น
อัน
หาง
หางโอ้โห
นี้หาง หางโอบบันไดกี่ขั้นนะพี่ท็อป
อ่า โอ้โห
วันนั้น
เอาเรื่องอยู่ครับเรียกเห็นแค่นี้โอ้โหได้เรื่องเลยล่ะพี่ส้ม
โถแค่นี้เอง จริงเหรอ
เห็นแค่นี้แต่ได้เรื่องครับ
เออ
เอาเรื่องอยู่
แล้วก็
ทำไมทำไมต้องมาที่นี่อีกครั้งคะอาจารย์
ตรงนี้เนี่ยมีจุดที่เขาเรียกว่าหันไปหน้าตรงหันหันไปทางนั้นเนาะอาจจะตรงกับกวานพะเยาพี่ส้ม
ด้านหน้าอ๋อ
อืม
ใช่ครับทะเลสาบทางภาคเหนือที่ใหญ่ที่สุดแล้วก็เป็นพระปางเปิดโลกนะครับที่เขาจัดฮวงจุ้ยไว้ดีมากข้างหลังย้อนลงมาคือท้าวเวสสุวรรณและเป็นทางเดินขึ้นไปรับพลังบน
ท้าวเวสสุวรรณ
อืม
ลานหินแล้วเป็นรูปงูงูไม่ได้ใหญ่เท่านี้นะเป็นงูตัวน้อยๆโอบ
เป็นงูเลยอ่ะเป็นงูอารมณ์
ใช่ครับ
เหรอ
อารมณ์ว่างูจงอางพญางูใหญ่
ใช่ อย่างนี้เลยแล้วก็ตรงนั้นน่ะเป็นหินตั้งขึ้นมาเนาะ
ครับ
หินตั้งรูปคล้ายๆเนี่ยหัวใจ
ครับ
ค่ะ
โอบหัวใจไว้
ก็เป็นงูโอบหัวใจอยู่
โอบหัวใจไว้
เป็นเกิดขึ้นในธรรมชาติเหรออาจารย์
เกิดขึ้นในธรรมชาติแต่งูเนี่ยเขาสร้างขึ้นถวายนะฮะแล้วก็มีศาลาไว้สำหรับฟังเขาเรียกอะไรนะทำวัดเนาะ
โอ้
ครับ
ทำวัดเช้าวัดเย็น
พระก็ขึ้นไปสวดมนต์กันตอนเย็น
ใช่ครับถามว่าพลังงานตรงนี้ดีไหมก็เกี่ยวกับเรื่องของภพภูมิพญานาคพี่ส้มที่ทำแท่นตรงนี้มาน่าจะเกี่ยวกับเท้า เขาเรียกว่าท้าววิรูปักษ์แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของพญานาคทั้งทั้งหมดที่มารวมกันเลยคือศูนย์รวมพญานาคที่เป็นรูปปั้นใหญ่ที่สุดใน
อยู่ที่นี่
ครับ
เซาท์อีสต์เอเชีย
อันเนี้ย
อืม
พี่ส้มยังไม่ได้เข้าไปในถ้ำ
ยัง
สุดยอดบอกเลย
ครับ
spoil แอบ spoil ไว้ก่อนว่าเราเข้าไปกันมาแล้วสวยจริงๆขนาดยังไม่เสร็จนะก็คือเขาทำไปเรื่อยๆสร้างไปเรื่อยๆนี่สร้างมาสามปีละ
ไม่ได้เชื่ออะไรง่ายๆถ้าไม่เห็น
ครับ
อ่าเดี๋ยวเข้าไปดู
อืม
เพราะเราก็เจอแบบถ้ำสวยๆมาเยอะ
กัน ครับ
อ่
ครับ
อันอันนี้เป็นถ้ำที่สร้างขึ้นมา
า สร้างขึ้นมา
สร้างขึ้นมาโดยเฉพาะแล้วก็มีพญานาคหลายหลายท่านเลย
คือทุกตระกูลเลยอาจารย์
ครับ ทุกตระกูลเลย
ครับ
ใช่ไหม
รวมรวมอย่างสมบูรณ์แบบที่สุดใน Southeast Asia ที่รวมพญานาคครบทั้งหมดไม่ใช่แค่ประเทศไทยนะ
ครับ
โอ้โห
บอกเลยว่าทั้งหมดทั้งทั่ว Southeast Asia ทั้งหมดคนที่เป็นสายพญานาคมาแล้วก็จะสะท้านสะเทือนเหมือนได้กลับบ้านเหมือนได้มีภพภูมิเหมือนได้ย้อนความหลังเจอเจ้าปู่เจ้าย่าย้อนกลับไปก็จะมีเอฟเฟกต์ต่างๆกันต้องเข้าไปในนั้นก่อน
อืม
<laughs> อันนั้นอีกคนหนึ่ง
หนึ่งในนั้นคือคนนี้ค่ะ
นะฮะ
เมื่อกี้
นะ
พี่หนูขอเข้าไปนั่งในรถหน่อยไหมหนูเวียนหัวหนูหนูปวดหัวหนูปวดหัวมากแล้วอยู่ๆก็ร้องไห้อ้าวขึ้นมายังยังไม่รู้ยังงงๆอยู่
แล้วความลับตอนนั้นเรามาพะเยาวัดพระเจ้าองค์ตื้อใหญ่ๆเนาะพี่ท็อปจะบอกเลยว่าใน
ครับ ครับ
Southeast Asia เนี่ยทะเลสาบที่เป็นจุดศูนย์กลางที่เป็นประตูมิติแห่งวังบาดาลที่ใหญ่ที่สุดขอใช้คำว่าใหญ่ที่สุดในโลกนะ
ค่ะ
ที่พญานาคมารวมกันเนี่ย ก็คือกวานพะเยา
อ้าวเหรอคะ
ใช่ครับ
อุ้ยไม่รู้เลย
ลงเข้าไปเนี่ยข้างล่างมีวัดถึงยี่สิบวัดที่ยังจมบาดาลที่พญานาคกวาดเอาไปบูชาทั้งหมด
โอ้ยขนลุกเลยอะเวลาที่เรามีเรามาพะเยาเนี่ยเราก็มีโอกาสได้ไปถ่ายรูปกับกวานพะเยาเพราะว่าถ้าไม่ไปถ่ายเหมือนมาไม่ถึง
นั้นเลย มาไม่ถึง
ก็จะเห็นเป็นบึงน้ำใหญ่ๆเลยแล้วถ่ายรูปออกมาสวย
ใช่ครับแล้วก็มีรูปปั้นพญานาค
ใช
อ่าค่ะ
่
สองฝั่งแล้วก็เขาจะจัดแล้วแต่เขาจะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆเพราะ
สองฝั่งใช่
อ่า
ว่าองค์เนี่ยเขาทำสีขาวเอาไว้ก็จะมีไฟสีแดงยิงไฟสีเขียวยิงก็จะขึ้นมาสวย
เนี่ย คือตอนเนี้ย